<laughs> น้องยง เดี๋ยวพี่จะลองไลฟ์แนวนอนที่มันมีโคน้องยง ไม่ต้องมาหาพี่ก็ได้ พี่ลองดู เดี๋ยวพี่จะลองไปตั้งโคไง จะลองแป๊บเดียว ทานข้าวเย็นกับอะไรคะ กับอะไรนะ เดี๋ยว ทานแล้วก็ลืม กับต้มปลา <laughs> พี่จะลองเข้า เออ ไม่ ไม่ มันยัง อันนี้มันเครื่องใหม่ไง ที่เอาตั้งไลฟ์สดเนี่ย เดี๋ยวอย่าเอาเครื่องเก่าเข้าไปอันนี้ เข้าไปตั้งอันเนี้ย เข้าไปตั้งไงก็ตั้งหัว ลองผ่อ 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 ยังไม่ได้ไปหาลูกหนอนเลย เดี๋ยวค่อยไป <laughs> จะลองดู มันไม่ได้อะทุกทีอะ เดี๋ยวจะลองดู เครื่องใหม่นี่ขวางง่ายเหรอ มันขวาง มันยอมขวางเหรอ เครื่องใหม่ เครื่องเก่ามันไม่ยอมขวางเลย ลองดูค่ะจ้า น้องยง คุณตาขอบคุณค่ะ คุณตา นะ ลองดูเท่านั้นแหละ เพราะบางทีเอาเครื่องเก่ามันขึ้นไม่ได้ คุณตากดที่ไหนนะ กดตัว S เหรอ น้องสีบาน คุณตากดตัว S เหรอ หรือว่าตรงอันนี้ อ๋อ ไปเม้นกุ้งสดเพิ่งมา <laughs> โอ้ จะลองอันเนี้ยน้องสีบ้าน ปี้จะลองตั้งโคอะ เดี๋ยวก่อน คุณตากดตัว S เหรอ หรือว่าอันนี้ หรือว่ากดตัว S ใช่ไหม มันลืม มันไม่ได้ขึ้นนาน มันลืมอ่ะ หรือว่ากดที่อะไรนะ หรือว่ากดที่ ปี้ระวีเจ้าเจ้า ยังบ่มีโคแต่น้อง หรือก็ว่ากดตี้อะหยังก่อนเนี่ย มันฮ้องว่าหยังก่อนเนี่ย การปรับแต่งช่องกะ บ่ใจ้กะ กดตี้ไหนคุณตา กดตั้งค่า แล้วน้องกุ้งสดก็มา <laughs> จะลองแนวนอน <laughs> จะลองดู เดี๋ยวยังจะลองตั้งโคไง เนาะ คุณตา คุณตาก็ไม่ตอบว่ากดตรงไหนนะคุณตา กดช่องไหนนะ คุณตาขาซิ่ง นี่กดตัว S หรือว่ากดอันนี้ เมื่อก่อนกดอันไหนนะ อ๋อ อันนี้มันมาเจอที่ เจออันนี้ละ เจอถ่ายทอดสดละ เจอถ่ายทอดสดแล้วก็กดตัว S ใช่ไหม กดตัว S ใช่ไหม โทรหาลุงวัดด่วน เดี๋ยวลองกดตัว S มันหาอันนี้เจอละ มันหาอันนี้เจอละ กดตัว S มันจะมาหาพวกอันนี้ โอ้ลุงวัดเฮ้ยลุงวัดกับบัดตอบอะลุงวัด พอกดตัวเอสแล้วกดกำหนดเอง มันมาหาพวกก็อย่างก็การเป็นสมาชิก ช้อปปิ้ง การสร้างรายได้ ซึ่งตัวน้อยเหมือนกันเนาะ อ่านอ่านโอ้ได้บรรลุอะทั้งตัวน้อยบ่ค่อยเห็น <laughs> บรรลุอะ เดี๋ยวก็ลงละ เครื่องตี้เข้ามาในอันนี้เนี่ย ตั๋วน้อยแก ต้องดูก๋างวันนะเนาะ มันบ่มี มันบ่เจออย่างแต่ก่อนน่ะ แต่ก่อนมันยังบ่เจอง่ายอะ เดี๋ยวทำไม่เป็นลงก่อนดีกว่า ทำไม่เป็น <laughs> ไปหาน้องลูกหนอนก่อน ลงแล้วเนอะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย